คนคือข่อยบ่ยอมแพ้ง่ายๆดอกเด้อพี่น้อง นี่หลังจากที่ว่าเฮาขายท้ายรถแล้วบัดนี้พ้อสงครามแล้วลูกค้าเฮาหายเบิดเนาะ เฮาขายยำบ่ได้ บัดนี้เฮากะสิมาเฮ็ดน้ำยำขายค่ะพี่น้อง นี่ สูตรเดิมสูตรเดียวกันกับที่แม่อันดาเฮ็ดขายท้ายรถเร่เลยเด้อจ้า เฮ็ดสดๆใหม่ๆเลยค่ะพี่น้อง นี่เดี๋ยวข่อยก็สิเฮ็ดแล้วก็กรอกใส่ขวดแบบนี้เด้อค่ะ ขวดซื้อมาใหม่ๆ นี่ เดี๋ยวขอตัวกรอกก่อนเด้อจ้า หอมหอม จั่งแม่นข่อยอยากให้กลิ่นมันหอมทะลุออกหน้าจอเด้อจ้ะพี่น้อง นี่ค่ะพี่น้อง น้ำยำที่ว่าแม่อันดากรอกบรรจุใส่ขวดเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะ ขวดนี้ปริมาณกะ